สารกันต่อครับผมกับผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อครับก้องฟ้าสายรักครับ สวัสดีครับ ฝากผู้บ่าวอุบลราชธานีแน่กันแล้วกันครับ อายนมอุบลเหงาเหลือทนสาวบ่แนมเอิง ย้อนว่าบุญ อายบ่ถึงเพราะให้ได้ มีคู่คือเขา สำเนียงภาษา ก็แปลกไปจากหมู่ยามเบาดอเด็กดอเดือต่างเขา สาวได้ฟังเฝ้าหันดังใส แสนดีใจเรือเมื่อเอามาอาสาเคียงข้าง บอกสิมา ซอยล้างรบความเหงา ที่มีทิ้งไป เว้าจริงบ่นอ หรือเพียงรอให้อายดีใจ สาธุแม่ คนไกล อย่าตัวอายขอเด้อคนดีอย่าตัวอายเด้อ ฮักอีหลี หรือว่าแค่มาดอเด่นตัวให้หัก เดวบ่เห็นทิมอายไปละหายมิดสี ดี หากน้องจริงใจ คือปากเบากะคงสิดีย้อนบ่อายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยมีภัย ให้น้องรู้ทนคนอุบลแน่เด้อน้องดา ย้อนทั้งวาสนา อายเกิดมาผาดาบ่ได้ บอกหักอายแล้วให้หักจริงอย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ นอนน้ำตาใดจงสองตา ดิดดิด เฮ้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  ฝากผู้บ่าวอุบลนะเด้อ ฮักอีหลี หรือว่าแค่มาดอเด็ก ตัวให้หัก เดวบ่เห็นทิมอายไปละหายมิดสี ดี หากน้องจริงใจ คือปากเว้ากะคงสิดี ย้อนบ่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยมีภัย ให้น้องรู้ตนคนอุบลแน่เด้อน้องดา ย้อนทั้งวาสนา อายเกิดมาหาดาบ่ได้ บอกหักอายแล้วให้หักจริงอย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ นอนน้ำตาไหลลงสองตา ดิดดิด เฮ้เฮ้ เอาจัดๆเลยเด้ออาจารย์เด้อ เฮ้ แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้าง สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถือสามีปล่อยปะละลายผัวเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ทิ้งป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเปลี่ยนผัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูนสุขจะอยากจะทุกข์ไอจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่แก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงเต็งตึงดึงดันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีไอคนสุดท้ายหมายเป็นคู่ชีวิตชั่วชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้างแก่ แม่ห้างอยู่ใสแม่ห้างอยู่ใส สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถือสามีไปปะละลายผัวเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ทิ้งป้าน้องใบให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเปลี่ยนปัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนสุขจะอยากจะทุกข์ไอจะสู้ เพื่อเมีย สาวแม่ห้างแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงเต่งตึงดึงดันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีไอคนสุดท้ายหมายเป็นคู่ชีวิตชั่วชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้างแก่ ขอบคุณครับส่งต่อความสุขกับน้องนินจาน้อยสายรักกันแล้วกันครับ จดหมายสามซองจดหมายสามซอง
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไปสามสองส่งน้องมาเป็นประจำห้างง จะบอกว่าจะสมองว่าจะไม่มาตรง แต่บ้านที่ป้าดงคนจนนี้ยังรักกัน พ่อความมีไม่มากมายจากชายที่รักก็มองดวงดาว จะตอบไม่ตอบเพียงใดบ้างคำตอบใจเอวบ่าที่ยังคนหนหนทางวินวอนอ่อนแค่นี้ยา เจ้าบ่มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ด้านหัวใจบ่มีที่อาจได้มาตอนนี้เป็นซ้ำของบอยของหาเป็นเจ้าก็ยอมเสียงเลยดังพัว ดังแก่ยังเลยดังพัว ไม่สะดวกไม่บางคำตอบลงนะไม่สะดวกไม่บางคำตอบลงนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร โกรธนะคนไม่ได้ คนแล้วผมไม่รักพี่จะรักใคร
โชว์เอวโชว์เอวหน่อยแล้ว
กูจะไม่พี่ในความรักพี่ในมาในใจหัวใจนั้น หัวใจแนบมารับรอง เจ้าบ่มองสายแน่ คงสายแดงที่โดนแก่บ่น่าสุดห้ามไม่นอนไปเป็นมาซ้ำซองหอเทือนคำเจ้า เรื่องหัวลำดังแกะ ดังแก่หัวอกพังดังแก่ หาลงแน่ไม่แค่ไปตอบจดหมายหาลงแน่ไม่แค่ไปตอบจดหมายไม่รักพี่แค่ที่ส่งมันมาทั้งสามซอง
ฮอตแอวฮอตแอว เฮ้อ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  โอ้ยแอวดีแต่หน่อยฮัลโหล
เติงจากปางฟ้า กับสายภาคอีสาน กินหอตะวันใส่สายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งนองน้ำตา ยามมือได้ฝ่า ห้องมวนอยู่ทั้งบน แนมฝนทำย่อยเหตุอ่อยๆยามมือแรง
เต้าเต้าเต้า
น้องลำแพง ที่กุ้มใจสับสน หา ตลา หายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้าบนอย่ามองมนไปทั่วใจ อายคิดหอดเจ้า คือนางคิดหอดพี่ บอยจากใจนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มา นั่งมาจาก เก็บเงินสู่ขวาสามวัน มีมาเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งบังจะฝ่า ที่ป่าเงาเลี่ยมลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ญาติแต่เจ้าเป็นไป ไล่ตาม อายเอิ้นถึงนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
โชว์เอวหน่อยเลยโชว์เอวหน่อยฮอนฮอนฮอนโอ้ เอลดีตาหน่อยพะโล
นั่งบังแต่ป่า ที่ป่าเงาเลี่ยมลาย น้ำตาไหล หัวใจยังอยู่กับนาง ญาติแต่เจ้า เป็นไป ไล่ตาม อายเอิ้นถึงนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
ขอบคุณมากๆครับผมขอเสียงสวดๆด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่หมอลำหน่อย ขอบคุณแบบใหม่พัชรีให้ดูหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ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 โอ้ยเอลดีอีหลี